สวัสดีครับพ่อผมตั้มจากช่อง สาม naTTT นะครับสำหรับวันนี้ก็ จะแนะนำฟังก์ชันตัวของตัว Photoshop นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมอัปเดตเมื่อคืนก็ลองเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะ ก็คือการเปลี่ยนสีท้องฟ้านะครับ จะดูอย่างดูรูปนี้นะครับ ที่ผมไปถ่ายมามันก็จะมีความมืดหน่อยเพราะว่ารู้สึกเมฆเยอะ ผมอยากเปลี่ยนสีท้องฟ้านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ทำการ Copy Layer ของภาพที่ผมจะทำการแก้ไขก่อนนะ เพื่อเป็นการป้องกันเผื่อรูปต้นฉบับเสียหายนะครับ ผมก็ทำการลากลงมาที่ตัว Layer นะครับปุ๊บก็จะได้ Layer ขึ้นมา ทีนี้นะครับ ภาพรวมของภาพนี้มันยังดูมืดอยู่ ผมก็อาจจะดึง curve ขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมก็ใช้วิธีคีย์ลัดเลยก็คือว่ากด Ctrl M หรือว่าเป็น Mac ก็ Command M นะครับ curve ก็จะขึ้นมานะครับ ผมก็ดึงขึ้นแป๊บนิดนึงนะให้มันดูสว่างขึ้นนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ไปที่ตัวเมนูข้างบนนะ เป็นเมนูที่ว่าชื่อว่า Edit คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มองหาตัวนี้ครับ ที่ขึ้นมาใหม่นะครับ Sky Replacement นะครับ ตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างของการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีท้องฟ้าให้เราเลือก เลือกนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับ อย่างตัวนี้ก็มีให้เลือกเยอะพอสมควรนะ ซึ่งตอนนี้รูปของผมเนี่ยเป็นรูปตอนเย็นๆนะครับ ผมก็อยากให้มันเป็น ฟ้าออกฟ้าแบบเย็นๆหน่อยนะครับ มีสีส้ม สีเหลืองนะครับ ผมก็อาจจะเลือก ประมาณ นี้อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วค่อยปรับเอานะครับ หรือว่าจะเป็นรูปนี้ อ่า รูปนี้ดีกว่า รูปนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ในฝั่งนี้นะครับ เราก็สามารถปรับตัว ซอฟต์ได้นะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือความ รู้สึกว่าจะเป็นความ สว่างมืดนะ ความหนาแน่นนะครับ หรือว่าผมจะปัดปรับตัว brightness นะ ให้มันดู สว่างขึ้นมาหน่อย ให้มันรูปตรงกับรูปผมนะ เพราะว่ารูปผมมันสว่างหน่อยๆนะครับ ก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะ หรือถ้าเราไม่ชอบสีฟ้าท้องฟ้าที่เขาให้เรามานะครับ ไม่ยากครับ มันจะตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ ตรงนี้ เราก็เลือกมา เลือกท้องฟ้าที่เราไปโหลดมานะครับ อย่างนี้ผมเลือกตรงนี้มาปุ๊บ มันก็จะให้ขึ้นว่า ตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่เราตั้งชื่อผมจะตั้งชื่อว่าหนึ่งนะ ปุ๊บ อ่า ทีนี้ ผมก็ทำการปรับตัว brightness ของผมได้นะครับ เห็นไหม มันสามารถดึงได้นะ สามารถดึงได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ scope นะ scope ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันก็จางๆหน่อย เห็นไหม เป็นการซูมเข้าซูมออกนะ scope นะครับ อ่า ถ้าจะให้ดีนะ ท้องฟ้ามันต้องละเอียดพอสมควรนะครับอืมหรือว่าเราจะ flip กลับด้านก็ได้นะ เห็นไหม เราสามารถกลับด้านได้นะครับ สนุกทีเดียวนะ ถ้าถามผมว่าสนุกไหม สนุกเลย มันดู มันดู มันดูดีเลยล่ะ มันดูดีเลยล่ะ เออ ดูดีเลยล่ะ ถ้าเราโอเคแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถ อ่า ผมว่ามัน มัน มัน มันเข้มไปอ่ะ ผมอยากให้มันขาวๆหน่อย อ่า ขาวๆประมาณนี้ พอกดตัวโอเคนะครับ มันก็จะสร้างเป็นโฟลเดอร์หนึ่งที่เป็น layer ในตัวแก้ไขท้องฟ้าให้เรานะครับ ลอง ลองไปเล่นดูครับ ผมว่าโอเคนะ สนุกดี สนุกดี โอเค ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวผมจะมีสาระความรู้มาฝากกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ